ที่นี่คือที่ไหน
บ้านผมเอง แวะกินร้านทาร์ตไข่ร้านที่เก่าแก่ที่สุด
เป็นประเทศที่พ่นสีทุกอย่างกับทุกที่ ตอนนี้เรากำลังจะไปเซโกเวียกันนะคะที่จะไปแล้ว
เที่ยวโปรตุเกสให้สนุกนะคะ บุยบุย
ตอนนี้เราก็กำลังออกจากมาดริดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป Lisbon นั่งเครื่องเป็นเครื่องของ EasyJet นะคะ นั่งประมาณชั่วโมง 15 นาที ก็จะถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปรอรับน้องดาที่นั่น มาถึงสนามบิน Lisbon แล้ว อย่างแรกที่ต้องทำก็คือรอน้องดามา เหนื่อยไหมคะวันนี้ ขึ้นรถทั้งวัน ขึ้นรถทั้งวัน เดี๋ยวรอน้องดามาก่อน แล้วของกินจะมาแล้ว มีความแบบน่ารักน่ารัก ฝั่งนี้จะเป็นเตียง2ชั้นนะคะ ราชวังแห่งชาติเปน่านะคะ อากาศร้อนมาก ต่อแถวนานมากเช่นกัน แต่สวยดี
ยูเซโรนิโม monastery ครับ
ที่นี่คือที่ไหน
บ้านผมเอง เราก็มาถึงเมืองเบเลมข้างๆเมือง Lisbon แวะกินร้านทาร์ตไข่ของโปรตุเกสที่เพราะว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ปี 1837 เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
นี่แม่งเป็นประเทศที่พ่นสีทุกอย่างกับทุกที่ ไม่รู้แม่งตั้งใจหรือว่าแค่อยากพ่นเฉยๆ คนต้องกลับวันนี้ ถนนนี้คือ
มันชื่อว่าถนน Bairro Alto นะครับ มันก็จะเป็นที่รวมของบาร์แล้วก็ร้านอาหาร ดูจากการ decoration ของเป็น festival นิดๆกลิ่นอาย
จะเป็นรถรางสาย 28 นะคะ เป็นรถเหลือง เขาบอกว่าให้นั่งสายนี้ชมเมือง แต่เราไม่ได้นั่ง เรามาถ่ายรูปพอ ร้านบอนจาดิมแล้วนะคะ เป็นร้านไก่พิลิพิลิจะมาโปรตุเกสทุกคนก็บอกว่าให้มากินที่นี่ อยู่ร้านทาร์ตไข่ที่เขาเคลมว่าอร่อยที่สุด
โอเค ชิมว่าหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองชิม
อร่อย อร่อยดี
สำหรับตัวไข่ตัวคัสตาร์ดเนี่ย มันจะมีความหวานกว่าของ pastry de Belém แต่ตัวขอบข้างนอกอ่ะมีความกรอบกว่าและบางกว่า บางในที่นี้คือตัวชั้นอ่ะมันบางกว่า แล้วมันทำให้เกิดการกรอบอยู่ในปาก ซึ่งเข้ากับความหวานได้แบบ ลงตัวมากๆ
ตรงนี้นะคะเป็นโบสถ์จะดูเหมือนนะว่ามันเป็นโบสถ์เดียวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสองโบสถ์นะ มันมีบ้านตรงนี้เขาเขียนมาเป็นบ้านที่แคบที่สุดในโลกมากั้นตรงกลางไว้เขาบอกว่าโบสถ์หนึ่งมันเป็นของพระสงฆ์แล้วก็โบสถ์หนึ่งเป็นของแม่ชี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสร้างบ้านเล็กๆคั่นไว้ เพราะว่าไม่อยากให้พระสงฆ์กับแม่ชีอ่ะเขาอยู่ติดกัน คือมันมีโบสถ์หนึ่งอ่ะสร้างมาก่อนประมาณ100กว่าปี แล้วอีกโบสถ์หนึ่งก็ค่อยสร้างเพิ่มขึ้นมาทีหลัง เราจะเห็นกำแพงข้างๆนี้เขาก็จะเพ้นเป็นประวัติศาสตร์ของเขานะ เราอยู่ในจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุด viewpoint ที่สวยที่สุด ข้างๆนี้เป็นสวนชื่อว่าจาดิมโดโมโรก็คือเป็น viewpoint เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีกระเช้าสำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สวยที่สุดในการดูพระอาทิตย์ตกดิน พอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยเรามาดูไม่ทันก็เลยอดดู เมืองเนี้ยถ้ามาแล้วอ่ะยังไงก็ต้องมาลองพอร์ตไวน์ซึ่งเมื่อคืนเราก็ที่ไปดูพระอาทิตย์ไม่ทันคือเราไปชิมไวน์กันพอร์ตไวน์คือมันแตกต่างกับไวน์ตัวอื่นก็คือว่ามันจะเป็นไวน์ที่มีความเข้มข้นกว่าไวน์ตัวอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติก็จะแตกต่างไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ลียงนะคะ
I'm Greg. I'm French and I'm from here.
มันมีแบบเหมือนประตูลับ ประตูนี้มันไม่ได้อยู่ใน Google Map